สวัสดีค่ะวันเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินปลาตัวใหญ่ให้ยายษร
ไม่ มากินเมี่ยงปลานำกันพี่น้อง
เมียง
เพื่อสิจ้า อย่างเตี้ยจะว่าพี่น้องเอ้ย
มีเมียงปลาได้ถ้าได้กินเดี๋ยวอาจำ
เดี๋ยวขอโตไปหลังมือก่อนแป๊บนึงก่อนโอ้ยจ้าเว้ย กินไปก่อนเนี่ยก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิว่า จำแล้วบ่ล้างมืออีก
เอา สอนบ่ได้เอาสอนสอมมาเคลียร์กันนี่
เปิดอันนี้หนังป้าขึ้นที่เรา เปิดลอกหนังออกมา ลอกหนังป้าขึ้น
นั่นล่ะเออ
ข้าปากก็พี่น้องจะจืดเอ้า
มีไข่ ไข่ไก่
น้ำจิ้มซีฟู้ด มาพี่น้องตัวจะได้กินบักด้น
ปลาเย็นหมดแล้ว มาเด้อมาแซบมานัวมาชัวกันเด้อถามมาแต่ยายก้อนหลายนี่พี่น้องขึ้นมาแล้ว ยายกรมาแล้วจ้า มัวแต่เพศอย่างยายกร
เอามาเวลาหาเจ้าของเฮ็ดป้าอยู่เดี๋ยวนี้
เพิ่นขายของพี่น้องเพิ่นขายของ
ลบมากก็ไม่เฮ็ดป้าอยู่ ตอนแล้ว
ก็แม่นเนาะแมวเนาะก็แม่นก็สั่งเด้ เอายายกรน้ำจิ้มข่อยอยู่ใส่ พี่น้องให้น้ำจิ้มยายษรอยู่ใส่
พี่น้องเองทำจิ้ม เที่ยวมาต่างเรานี่เพราะยายษรเห็นนี่ โอ้ย
เอาไว้มันหนีนี่เห็นยายษรยังมันหนีนี่มา
เออไว้บนนั้นก็ได้นี่ไปตากเอาดอก
เอา มันหนีเนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บมานัวมาชัวกันเด้อสุขูสุขมสมองสบอนมาได้จ้ะ
กินแต่เปล่ายายษร
กินแต่ปลา
ป้าจะของเร็ว
ปลาเดียวก็วัตถุนะพี่น้องเนาะ
ฮะ
เอ๊ะบอกพี่
ขนมจีบขนมจีบ
กินแต่ปลาไหนเนาะพี่น้องครับเรา มีข้าวปุ้นอยู่นี่
คนกับผางนาง
หลานอยู่ในห้องหมุงแล้วพี่น้อง หลานก็ว่ามาด้วยมาด้วยอยู่พี่น้องจ๋า
โดนนกแล้ว
กินแต่ข้ามใหญ่ๆไม่แขวหยามมาเลยยะก้อน
บิดให้มันมุนๆ กระยีกระยีเอา มาละนะโอ้ยเอามีดมาปาดด้วยกว่าจะมีแขวยำ กว่าบ่มีแขว
ซื้อมาแต่หาโมงแลงมากิน6-4 ทุ่มพี่น้อง เกลือมันกับเขาไปเบิดอ่ะ
ดูมันเป็นควายแล้ว
เป็นควายแล้วลูกข่อยว่าแล้วข่อยว่า
ไม่ใช่ควายวัววัว
ว่าจะสอนยายกรเป็นควายแล้วกินผัก
โอ้ยทำไมหางมัน ทำไมหาง
อ๋อใส่แว่นกันด้วยพี่น้อง ยายสอนยานอันนั้น ยายสอนตาบักไคดีนะพี่น้องจ๋า
ทำไมหางเป็นอย่างนั้น
มาเด้อคุณยายแม่หวานแม่ติ๋ว
ทำไมหางเป็นอย่างนั้น
แม่หวานเด็ดป้ายังไงมาส่งให้แม่ติ๋วกินนี่มามามาเอามาให้ยายสอนกินแน่นี่ เพิ่นว่า ส่งที่อยู่มาเพิ่นสิส่งมาให้กินเพิ่นว่า <laughs> ยายสอนว่าซื้อกินเงินให้ดอก
จะไปทางไหนดี
อืม
มาบ้านไม่ต้องมา เอ้า ไก่ไปแล้ว เดี๋ยวไก่จะจับมันเองอ่ะ
มาเด้อ แม่ลูกที่น่ารักมา
มันล้างมาตายแล้ว
คนไหนรู้ตัวแม่ลูกที่น่ารักมาเด้อมากินด้วยกันเด้อ
เอ้าไม่ใช่
แล้วก็น้ำจิ้มมันนู้นน้ำจิ้มอะไรเนี่ยก่อน
น้ำตกทะเล
เราแรงบ่เฮ้ย
พริกตาแดงบอก
อันเจนเนาะไม่แดงจริงคือ
อุ้ยเลยอุ้ยเลยหน่อยปุกปุกพี่น้อง
คุกกี้หนู หนูก็
แดงมาแดงเผ็ด ตอนนั้นบักไข่เผ็ด
ไก่นี่ข้าง
อืมเผ็ด
เอ้า ไก่
เห็นแม่ลูกที่น่ารักเพิ่นกินเนาะ กินสมง หมูย่อ
เอาหน้าเปียก มันอร่อย
หมูอีหยังแน่
คุกกี้หมาป่า เอา
นึกสอนคิดบ่ออก
เอาไหนไก่ ไหนไก่อยู่ไหน
หมูยอให้มันทะเลด้วย
จะเป็นไหนไก่
หมูย่อหมู
ต้มผักมันเขียวยำบ่
จะเป็นไก่อยู่ในถุงหรือเปล่าอยู่ในถุง
ยายก็รับส่งพักไปขายไปเลยบอกใบยายสอนกินเด้อน้อยๆของยายสอนขันกระเทียมยายสอนมันไม่แขวยำพี่น้อง
น้ำ
ไก่ ออกไปแล้ว
ยายสอนไม่โยนถึงงัวกินเซยงัวบอกว่าอย่างไหนค่อยบ่กินดอกเพิ่นว่า
ไก่อยู่หลังต้นไม้
ค่อยยำบ่ได้งัวเพิ่นว่าโอ๊ยเป็นผีบ้าเอากระเทียมไปให้งัวกิน
พี่น้อง
ต้นไม้เอาไก่มาแล้ว ไก่
มันจุงนะ
กับปูดองยายสอน
มันจุงบ่
ฮะ
มันจุงบ่
อืม มันคูออกมา
กระเทียมนะ
ฮะกระเทียมที่ยายนี่มาใหายมันเหนียว
บ่
ยำไม่ได้ดอกมันไม่แขวยำดอกเธอกับฉันนั่น
ว่ามาตำสม
จ้ำมาจ้ำยิบยิบเห็นแต่คุณยายเตี้ยกินบ่อยๆบ่อยๆมันมีแขวของเฮาจะสอนก็ก้อนมันมีแขวยำ
เข้าแล้วเอา
เท่าแล้วทั้งพุ่น
อ่ามาของตาแล้ว
ตั้งนี้เท่าแล้วแก้วหัก
ตัวเบเบ
ใช่เบบี
เบเบ
เอ๊ะ แมวเออ
เบบีสีอะไร
ดีมือออกไปเลย
เอ๊ะ
กัดเอาเดี๋ยวไปสียามมาพาไปเลย
เบบีสี
มาก็
น้ำเงิน
หามาครึ่งมาครึ่ง
มันจับอย่างนี้เบบี
มา 3 เดือนยังมาหัวมาเอ้า
โอ้แล้วมันก็โอ้
ถึงแล้วกุมภาเนี่ย
มันถึงแล้วก็บอก
ถึงกุมภาแล้ว
ไปเอาเงินคนถ่ายเนี่ย มันมาทำถึงมันอะมาถึงกันได้แต่3 เดือนมันแห้งมาละ
เบบีมีสีอะไร
ป้าทำเด้อมกรา
มีสีอะไร
กุมภา ไม่น่า
สิไปซื้อยาคุมให้มันนะ
มันถือซื้อก็ถึงแล้ว
เบบีรวมพลเลย
วันที่8ป้าไปเอามันนั่นเนาะ
บอกมาแล้วบอกมาแล้วมันนี่
ไปสีเจ้ากุ้มนั่นแล้วป้าอ่านบ่
แม่นหรอวะยายสอนกับจ้ำมาได้
แต่ป้า
จำนะพี่ตาแดงนะพี่น้อง
ไปฉีดด้วยอยู่ ฉีดแมวนะ
พริกตาแดงก็เข้มเหรอเธอ
โอ้โหแล้ว
จำเต็มที่แล้วพี่น้อง มันอันนั้นพี่น้องจ้ามันอันนั้นมันซื้อมาไว้โดนแล้วมันแกะอหย่างมันออกบ่ได้นี่มันก็เลยดำนี่
แกน้ำมัน
มันซื้อมาตั้งแต่6 โมงแรง มากิน4 ทุ่มมันแมนแนวอยู่บ่พี่น้อง เอาเห็นบ่ขาวจัวขาวจ้าบ่บ่เนี่ยเอา เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เอาขาวจัวบ่
อันนี้นมเบ
กินมาเบิดดอกหนึ่งโต้นี่30,000กินเบิดบ่นี่ นั่นบักแซมมันอะไรอยู่ ตกขึ้นมาตกบักไง
เอามันเอา
มาเอาอื่น มันออกว่ามา
โอ้ย พี่น้องจ้าแสบ แสบน้ำเพชรน้ำ เขาสิว่า
ว้ายมาแล้วตัวใหญ่
กินบ่ได้ว่ามีเขียวคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้เขาเสือเนาะ กินปลานะพี่น้อง
อ่าไก่ตัวใหญ่ขึ้นเหมือนกัน
มันสิไปฝุ่นแล้ว
กินปลาเดี๋ยวอยู่
มื้ออื่นสิตื่นไปตี
ไปไหน
5ไปวังหนังเขียว
มันรวมร่างกัน
อีหยังเกาะ โคราชโคราชยาแตนสิไปโคราชมื้ออื่นพี่น้อง หาป้าแตนเพิ่นว่า เพิ่นสิไปยอดวิวพุ่นนะพี่น้องให้มันไปไป ยายสอนสิกินอยู่นี่แล้วก็ยายก้อนน่ะ ช่วงนี้
ส่วนเบเบล
มันมีหน่อไม้เด้อพี่น้อง
มาโดนไปแล้ว
บอกเพื่อนแน่พี่น้องแล้วก็
ไปเลย
หน่อไม้หน่อไม้บ่ออก
หน่อไม้บ่ออก หลักขี้เหล็กก็บ่ออก
เอา
ฝนบ่ตกเลยพี่น้องจ๋าที่บ้านเฮา
รถตก รถตก
เล็กออกอยู่แต่ว่าเป็นเพลี้ย
แล้วฝนบ่ตกใส่เอ้ยบ่เฮ็ดบ่ออกบ่เห็นแม่สมศรีไปเกี่ยวหญ้ามาอยู่
มาป่าติดลม
เนี่ยหญ้ามาเสาสองกระสอบหญ้างามจังว่า วันออกลูกบ่
เอ้ยเงาะเพื่อเอาลูก
อีเล่ก็ออกกล้วยก็ออก บ่
แรกก็เอาอีก
เอ้ามันคือออกดูแต่
ถามแม่ ถามแม่
เอาเฮไว้ใส่
โอ้ไหว
แล้วมันก็เอาใส่ฟืนไว้
24 ก็โตละ20ก็โตละ
บ่เขาเอาใส่ฟิตไว้เหรอ
อืม
อ๋อ
ดูสิมันล้างรถให้สะอาด
รถลอยขึ้นแล้วว้ายรถทับมันแล้วไปแล้ว
พี่น้อง กินมาทันอิ่มสำนาฬิกาคุ้มแรงไปบวบ
เก่าละ
ป๊าดมากินโดนเด้อพี่น้องเอาแค่10 นาทีก็พอ ถึงสิกินโดนไดพี่น้องก็มาเบิ่งจบหรอก อร่อยหุ่ง ทุกลากโตเลิฟทุกไหล
อืม
สับตะไคร้ให้ยายษรยายกรอีเด้อ
รีบเหรอ รีบเหรอ
นี่เดียว
แค่นี้เด้อจ้าเด้อฮักสุขูสุคนสมองสบอนเด้อจ้าเด้อ
จ้า
กราบขอบพระคุณงามๆที่เข้ามาติดตามยายษรยายกรนะคะ
จบแล้วก็สิกินต่อได้พี่น้อง
จบแล้วกินต่อค่ะบ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนนะคะจวบๆจับๆจ้า
เด้อ อืม